ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรานกระต่าย ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังต่อไปนี้ กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกิจกรรมแนะแนวการศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน กิจกรรมพัฒนากศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชน ของกศน.อำเภอพรานกระต่าย งานกฐินพระราชทานจังหวัดสุโขทัย ซึ่งนำทีมโดยท่านผู้บริหาร นายพิรุณ หิรัญพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรานกระต่าย นำบุคลากรเข้าร่วมงานกฐินพระราชทาน เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ตำบลหนองโว้ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย บุคลากร กศน.อำเภอพรานกระต่าย ศึกษาดูงาน ณ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองมรดกโลก จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กศน.อำเภอพรานกระต่าย จัดกิจกรรมสาธิตอาชีพ ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ในโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่อำเภอพรานกระต่าย ณ หมู่ที่ห้า บ้านคุยปะรัง ตำบลวังควง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพรานกระต่าย เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กศน.อำเภอพรานกระต่าย ได้ร่วมมือกับเครือข่ายสำนักงานกกต.จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อตั้งศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง สสปชต โดยมีการประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการและสถานที่จัดตั้งศูนย์ เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักศึกษากศน.อำเภอพรานกระต่าย ได้ทำกระทงบริจาคให้กับวัดในอำเภอพรานกระต่าย จำนวน หนึ่งพัน ใบ และกศน.ตำบลท่าไม้ ได้ทำกระทงประกวดร่วมกับชุมชน ได้รับรางวัลชมเชย